สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับแอตเลติโก้มาดริดนะครับ ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นที่สนามซานซิโร่นะครับ สนามจากกรุงมิลานประเทศอิตาลีนะครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่ผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ก็เป็นแมตช์ที่มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับ ขอเข้ามานะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับสองทีมนี้นี่ในประวัติศาสตร์เจอกันอยู่สองครั้งนะครับ เป็นรายการยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่สองนัดนะครับที่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ที่วิเซนเต้คาเดรอนนะครับ บ้านของแอตมาดริดในอดีตนะครับ ชนะแมนยูได้ สามศูนย์ นะครับ ซึ่งแมนยูไม่ชนะแอตมาดริดเลยนะครับ ในสองครั้งที่เจอกันนะครับ มาดูว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเป็นอย่างไร นี่คือสิบเอ็ดตัวจริงครับ แอตมาดริดครับประตูใช้ยันออฟบราครับ แผงหลังมีคิรันทิปเปียยอสซาวิส เฟลิเป้ โรดี้ด้านกลาง โทมัสปาเต โคเก้ คังเคล โคเรีย ซาอูนิเกส หน้าเป้าใช้เชลเฟลิกกับอาวาโรโมราต้านะครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับช่วงที่ไม่มีบอลให้ได้ชมเนี่ยก็มารับชมผ่าน FIFA 20 กันไปก่อนนะครับ ท่านใดอยากรับชมคู่ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ ส่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับ แผงหลังก็จะมีทางด้านอารอนวิสซาก้า วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย ลุคชอ แดนกลางครับมายามาติส เฟร็ด เมสันกรีนวูด บรูโน่ เฟร์นันเดส แดเนียล เจมส์ และหน้าเป้าใช้ออโตนี่ มาซิอัลนะครับ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเกมเริ่มครับครึ่งแรก บอลอยู่ที่เฟลิกซ์สั้นไปแล้วครับ มาติสดักได้ วานบิสซาก้า มาติส บรูโน่ เฟร์นันเดส แม็กควายครับ เฟรดย้อนมาที่แม็กควาย ออกทางซ้ายครับ อารอน วานบิสซาก้ากรีนวูดให้วานบิสซาก้า จ่ายเข้าในครับบรูโน่ เฟร์นันเดส กรีนวูดข้ามมาซ้ายติดทริปเปียนะครับทริปเปียให้ที่ซาวิส ทิปเปีย จ่ายไปที่ซาวิชอีกครั้งหนึ่งโคเก้บอลตรงกลางครับ โคเรเอาต้องย้อนมาที่ทิปเปียครับ โมราต้าให้ทิปเปีย โมราต้าจ่ายตรงนี้ติดลูกชอครับแล้วแมนยูจะได้สวนนะครับบอลอยู่ที่บรูโน่ มาติส มาไปที่บรูโน่เฟร์นันเดสแล้ววางทางขวาครับน้ำหนักแรงไปแล้ว กลายเป็นลูกทุ่มของแอตมาดริดนะครับ ของจริงนี่แอตมาดริด เข้ารอบแปดทีมไปแล้วนะครับเพิ่งจะ เดือนที่แล้วนะครับเขี่ยลิเวอร์พูลแชมป์เก่าตกรอบไปนะครับ เรียกว่าทำเอาช็อก แฟนๆ ที่แอนฟิลด์เลยนะครับเกมนั้น ลุ้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับ ส่วนแมนยูเนี่ยก็ ลงเล่นยูโรป้าลีกนะครับ ก็ทำท่าว่าน่าจะเข้ารอบสิบหกทีมต่อไปละครับ หลังจากที่นัดแรกบุกไปชนะ แอล เอ เอส เค ลินมาได้ ห้าต่อศูนย์ เลยนะครับ เฟลิก โมราต้าจ่ายติดลินเลิฟแต่ยังได้ครับโมราต้าย้อนกลับไปที่โทมัสปาเต้ อืมลูกนี้ติดมาติสนะครับเคลียร์มาได้มาเซียลให้บรูโน่ มาเซียลย้อนกลับไปที่เฟรดทางขวาครับอาบาบิซาก้า เฟรดบรูโน่เฟร์นันเดส บอลตรงกลางนะครับมาเซียล มาเซียลวางให้ซ้ายครับซ้ายเป็นแดเนียลเจมส์เจมส์เบิร์ดมาตรงนี้ครับซาวิดแล้ว ว่าฟาวครับแล้วว่า ในกรอบหรือเปล่าครับโอ้โห เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้ว่า ทางด้านคิรันทิปเปียครับ ในกรอบก็จุดโทษแล้วครับโอ้โห เอาละครับลุ้นประตูขึ้นนำของแมนยูนะครับบรูโน่เฟร์นันเดสดวลกลับ หนึ่งศูนย์ครับว่าพุ่งไปทันก็จริงครับออบลักแต่ว่ายิงดีครับบรูโน่เฟร์นันเดสเอาครับทำให้ แมนยูขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โหจังหวะมันเข้าพรวดแล้วก็ ในกรอบครับแล้วก็ผู้ตัดสินไม่ลังเลชี้ไปจุดโทษแล้วบรูโน่ยิงตรงนี้ถือว่ายิงดีครับ น่าจะโดนปลายมือหรือเปล่าของไม่โดนด้วยโอ้โหเป็นเสาเหลี่ยมในครับของบรูโน่ สุดเหยียดแล้วครับ โอ้โหโดนก่อนครับแอตมาดริดบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ นาทีที่สิบห้าครับยิงให้ แมนยูขึ้นนำไปก่อนนะครับ โคเก้ แอตมาดริด ครองบอลอยู่ดีๆครับพอไปเสียบอลเนี่ยก็ โดนเป็นเรื่องเลยนะครับ ครับลูกทุ่มของแอตมาดริดครับโรดี้ทุ่มมาซาอูนิเกส โทมัสปาเต้ จ่ายย้อนมาที่โรดี้นะครับ เฟลิก จ่ายเข้าในครับโคเก้ไหลแล้วครับให้โมราต้ามาที่เฟลิก ชาวเฟลิก เฟลิกแล้ว พยายามจะไปเองครับ ไม่ผ่านเฟร็ด ลินเดเลิฟครับให้ที่วันบิซาก้า เฟร็ดบรูโน่เฟรนเดสครับมาที่เฟร็ดบรูโน่ วางยาวครับบรูโน่เฟรนเดสแล้วเก็บเอาสวยด้วยครับแล้วเจมส์เจมส์ดวลกับทิปเปียครับทิปเปียถึงก่อนแล้วเคลียร์ทิ้งครับบอลอยู่อีกฟากหนึ่งครับเป็นซาอุนิเกสเล่นได้ โทมัสปาเต้ โรดี้ครับซาอุนิเกส โรดี้โรดี้ แล้วจ่ายมา ซาอุนิเกสย้อนโทมัสปาเต้ โรดี้ โทมัสปาเต้ให้ชัวเฟลิกครับ เฟลิกทางซ้ายเฟลิกแล้วจ่ายผ่านได้ครับโมราต้าแล้วแตะ แตะเบาไปครับติดวาบิซาก้า ย้อนกลับไปที่ เด เค อาร์ ครับ วาบิซาก้า ประคองครับย้อนมาที่แม็กควาย ถือว่าได้ประตูนำเร็วนะครับสำหรับ manchester united บรูโน่เฟรนเดสให้ที่มาเซียล มาเซียลพลิกแล้วให้บรูโน่ ย้อนมาเฟร็ด เฟร็ด ขึ้นไม่ได้ครับย้อนไปที่บาบิสกาแล้วโดนซาอูจิ้มแล้วก็บอลของแอตมาดริดเลยนะครับ เฟลิกให้โคเรีย แต่แอตมาดริดเองก็สวนเร็วไม่ได้นะครับโคเก้โทมัสปาเต้จิ้มมาโมราต้าให้เฟลิกโคเรียกลับไปที่โทมัสปาเต้ โทมัสปาเต้แล้วไหลไม่ล้ำอาครับโอกาสของโรดี้โอ้ล้ำแล้วครับโอ้ผู้ตัดสินไม่อาจจะยกธงช้าไปหน่อยครับจังหวะอาจจะก้ำกึ่งนะครับ โอ้ไม่ก้ำกึ่งแล้วครับโอ้โห ล้ำชัดเจนครับ เฮียเปิดมาก็เข้าทางของแอตมาดริดนะครับซาอุนิเกส เฟลิก เฟลิกไปครับเฟลิกเฟลิกไหลทุกช่องมาแล้วโมราต้าโอ้โห ว่าอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับโมราต้า กลายเป็นว่า ไม่ได้ลุ้นครับโอ้โห ยิงรีบยิงไปหน่อยครับโมราต้า ดูตั้งแต่จากประตูของแมนยูนะครับ จะให้วันบิซาก้า นี่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ก็แอตมาดริดเยอะกว่าชัดเจนนะครับ แต่ว่าโอกาสจบนี่ยังน้อยอยู่นะครับ สกอร์ก็เป็นฝ่ายตามหลังด้วยเจมส์ ฟาวครับทิปเปีย ทิปเปียก็ ไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วโดนใบเหลืองแล้วครับ แหมโดนโจมตีจากทางซ้ายนี่เหมือนทิปเปียจะเสียเหลี่ยมนะครับ จังหวะที่แอตมาดริดเสียจุดโทษก็ทิปเปียเนี่ยไปเข้าพรวดใส่นะครับ อ่าครับลูกฟรีคิกของแมนยูนะครับบรูโน่เปิดโค้งมาแล้วมา <laughs> โทมัสปาเต้ ย้อนไปที่ออฟบลักแต่ว่าบอล โรดี้มองถึงก่อนนะครับแต่มาเซียลเก็บได้ให้เฟรดแล้วกลับมามาเซียลก็ติดฟิลิปเป้ครับ ลูกทุ่มของแมนยูนะครับ เฟรดทุ่มมาครับกรีนวูด วันบิซาก้า ไม่ผ่านเฟลิกแต่เฟลิกแหมพื้นที่อาจจะเหลือน้อยนะครับ บอลออกข้างครับกลายเป็นลูกทุ่มของแมนยู วาบิซาก้าครับจะทุ่ม ทุ่มมาครับให้กรีนวูดไม่ผ่านโรดี้ครับ เฟลิเป้ย้อนไปที่ออปราครับ สั้นๆกับทิปเปีย โคเก้ให้โคเรียครับย้อนกลับที่โคเก้ โทมัสปาเต้ โมราต้า ทางซ้ายครับโรดี้ เข้าในมาโทมัสปาเต้ เฟลิก โทมัสปาเต้ยังได้อยู่ครับเฟลิก ซาอุนิเกสย้อนกลับไปที่โรดี้ จ่ายผ่านนะครับมาที่ซาอุนิเกสเข้าในแล้วให้โทมัสปาเต้แล้วไหลมาที่โมราต้า เบาครับ แล้วออกบอลมาครับเดเคอาก็ไม่แม่นครับติดโคเก้ บอลอยู่ที่โทมัสปาเต้ เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับในครึ่งแรก เป็นแมนยูนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับจุดโทษตั้งแต่นาทีที่สิบห้านะครับจากบรูโน่ เฟร์นันเดส โคเรีย ทางขวาครับทิปเปียแล้วให้โคเรียกลับไปที่ทิปเปียแล้วเปิดมาเสาสองก็ติดวันบิสซาก้าครับย้อนไปที่ เด เค อาร์ หวดขึ้นหน้าครับ เด เค อาร์ ติดโทมัสปาเต้แล้วมาที่โคเก้ โคเก้ไหลต่อโมราต้าแล้วทำทางแล้วโดยเฟลิกซ์โอ้โหน่าจะเสาเหลี่ยมนอกโอ้ โห โอ้เกือบจะตีเสมอได้นะครับไม่แน่ใจว่าฉลับอินเนอร์เลิฟหรือเปล่าครับ โอ้โห แต่ว่า เกือบจะตีเสมอได้นะครับของทางชูเอาเฟลิกซ์ครับ ไม่ฉลับด้วยครับบอลโดนเสาเหลี่ยมนอกแล้วออกไปเลยครับ อ่า ทดสามนาทีครับในครึ่งแรก บอลในแดนตัวเองครับของทางแมนยูเฟร็ดให้มาบรูโน่เฟรนเดสให้เฟร็ดบรูโน่ครับ มาติส ข้ามไปที่ทางด้านกรีนวูด ตอกส้นให้วันวิสาก้าครับเฟร็ด เฟร็ดไม่ผ่านโทมัสปาเตแล้วแอตมาดริดจะได้สวนนะครับ ให้เฟลิก ตรงกลางโคเก้แต่สวนเร็วไม่ได้นะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ เป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกนำแอตมาดริดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ตั้งแต่นาทีที่สิบห้านะครับจากบรูโน่เฟร์นันเดสลูกจุดโทษนะครับ ยังต้องลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับว่า เกมจะออกอย่างไรนะครับ นี่ครับลูกจุดโทษ นาทีที่สิบห้าครับบรูโน่ ยิงเข้าไป เกือบจะทันเหมือนกันนะครับทางด้าน ยันอบลักนะครับ มาดริดก็พยายาม หาประตูตีเสมอให้ได้แต่จังหวะนี้ครับของทางโมราต้า ยิงด้วยซ้ายทันทีแต่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ อาจจะไม่ถนัดด้วยนะครับ จังหวะทริปเปียร์ไปเสียบใส่ทางด้านแดเนียลเจมส์ครับโดนใบเหลือง แล้วก็ เกือบจะตีเสมอได้ครับของทางแอตมาดริดจากชูเอาเฟลิกซ์นะครับ เลือกเล่นเสาแรกนะครับแต่ว่ายิงไปโดนเสานะครับอ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันเลยนะครับนี่คือสถิติในครึ่งแรกครับแอตมาดริดสามครั้งแมนยูครั้งเดียวนะครับ ถ้ารูปเกมนี้แอตมาดริดดูเหนือกว่านิดๆแต่ว่า ก็เป็นฝ่ายตามหลังนะครับ นะครับไปที่ซานซีโร่กันต่อครับ ดูเกมในครึ่งหลังครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาติส เจมส์ครับ เจมส์ไปได้ครับแดเนียลเจมส์ เจมส์แล้วไหลไหลให้กับมาเซียล แล้วเปิดมาที่บรูโน่เฟร์นันเดสโอ้โห สองศูนย์เลยครับโอ้สามนาทีของครึ่งหลังครับแมนยูทิ้งห่างออกไปครับ โอ้ถือว่าเปิดได้แม่นมากครับทางด้านมาเซียลครับแล้วบรูโน่นี่ก็ตวัดยิงตามน้ำเลยนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับทางด้านเยนอบลัก ยืนขาตายไม่ขยับครับ ดู ขึ้นทางซ้ายนะครับ ถือว่าเปิดแม่นมากนะครับ นี่ครับ ตวัดยิงเต็มเต็มครับ โอ้ สองศูนย์ครับ ทำให้ เล่นง่ายขึ้นนะครับ แมนยู นี่ครับ เปิดฉากครึ่งหลังมา สาม นาทีครับ แล้วก็ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับ ทางด้านบรูโน่ เฟร์นันเดส ทำคนเดียว สอง ประตูในเกมนี้นะครับ ภารกิจตอนนี้ของแอตมาดริด คือต้องยิง สอง ประตูนะครับ แล้วก็ต้องไม่เสียเพิ่มด้วย เฟลิก เฟลิกไปได้ครับ เฟลิก เฟลิกมีโมราต้าเติม เฟลิกแล้วให้ครับโมราต้า แต่ว่าล้ำหน้าก่อน อ่า ตนปิดนะครับ แล้ว แต่ก็นี่ครับ ก็ยังให้ได้ครับ โอ้ นิดเดียวครับ ก็ เกินครึ่งช่วงตัวเหมือนกันครับของทางโมราต้า คนที่ห้อยคนสุดท้ายเป็นลินเดเลิฟนะครับ แมนยูเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่สามสมัยนะครับ ส่วนแอตมาดริดนี่ยังไม่เคยได้นะครับ แต่ว่าเคยเข้าชิงสองครั้งนะครับ แต่สองครั้งนี่เจอทีมร่วมเมืองอย่างแอตเอ่อเรอัลมาดริดนะครับ แต่สุดท้ายก็ เป็นแค่รองแชมป์สองนัดเลยนะครับ ก็เจอคู่ปรับร่วมเมืองนะครับ อืม ไปไม่ได้ครับ บอลของแมนยูแล้วแม็กควายย้อนไปที่ เด เค อาร์ ครับ สั้นๆกับแม็กควาย มาติส ลุคชอ มาที่บรูโน่เฟร์นันเดส เฟร็ด บรูโน่ เฟร็ด ปั่นทางซ้ายทิปเปีย โอ้ เอาไม่อยู่ครับทิปเปีย ทางซ้ายอัพเจมส์เปิดมาแล้ว มาเซียวฉกได้ มาเซียวให้มาที่กรีนวูดยิงติดซาวิสแล้วกรีนวูดให้มาเซียวแล้วกรีนวูดอีกทีนึงก็ติดซาวิสนะครับ แล้วแอมเบจะได้สวนนะครับโมราต้าทางซ้ายครับซาอุนิเกส เฟลิก ซาอุนิเกสให้โรดี้ แล้วไปนะครับ ดวลกับวาวิสาก้าแต่ว่าเหลี่ยมดีกว่าครับ แต่ให้ได้อยู่ครับมาติสจอนมาเฟร็ด ดินเดเลส ไปที่วันบิซาก้า เฟร็ดบรูโน่เฟร์นันเดส เลือกซ้ายครับทริปเปียโอ้โห สกัดอย่างสวยเลยครับเมื่อสักครู่นี้ บอลอยู่ที่โมราต้าครับโมราต้าไม่ผ่านมาติสนะครับ ลูกทุ่มของแอตมาดริด เปลี่ยนแล้วครับ ส่งเดียโก้ชอสเดียโก้คอสตาครับแทนเชลเฟลิกครับส่วน แมนยูส่งสกอตต์แบ็กโทมิเน่ครับแทนเนเมยามาติสนะครับ ทิปเปีย ไหลเดียดมาโคเรียย้อนมาที่โคเก้โอ้โหเดคาเซฟแล้วซาอุดิเกสซ้ำอีกทีก็เข้ามือเดคาครับจังหวะซ้ำของ ซาอุดิเกสก็เบาครับไปเข้ามือทางด้าน เด เค อาร์ ครับเป็นลูกโมงนะครับ ซาวิส ออบลักครับให้ฟิลิปเป้ถือว่าได้เซฟครั้งแรกนะครับของทาง เด เค อาร์ ซาอุดิเกสครับให้ โทมัสปาเตคอสตาครับยังไม่ที่ซาอุดิเกส โทมัสปาเต ทางซ้ายครับโรดี้ให้มาคอสตา คอสตาไปแล้วครับคอสตาคอสตาจะยิงเองโอ้โห โอ้เดคอาร์ super save อีกแล้วครับโอ้โห พลิกหาช่องเจอจนได้ครับคอสตา ไม่ใช่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าเซฟเต็มๆครับ เด เค อาร์ ครับ ก็ถือว่า ยืนตำแหน่งคุมเสาแรกได้ดีนะครับก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับลูกเตะมุมของแอตมาดริดนะครับ ทิปเปียครับเล่นสั้น โคเรีย สับแล้วโคเรียในกรอบแล้วเปิดตักมาติดเฟรดนะครับ แล้วบอลกระดอนมาที่โรดี้ มัสปาเตให้คอสตาคอสตาไปครับแล้วก็คอสตาตวัด เข้ามือ ดี เค อาร์ ครับแม่ มีวานบิสซาก้าที่มาบีบและกดดันนะครับ อาจจะทำให้คอสตานี่ยิงไม่ถนัดนะครับ ช่วงเวลาของแอตมาดริดบ้างนะครับโคเรีย ต้องเร่งนะครับตามหลังถึงสองประตูนะครับ โคเรียครับจ่ายเข้าในมาโทมัสปาเต้ โมราต้าโมราต้าไม่ผ่านแม็กโทเมเน่แต่โคเรียยังเก็บได้ทิปเปียจ่ายให้โคเก้โคเก้ ขึ้นหน้าไม่ได้ทิปเปียย้อนมา โคเรียทิปเปียกลับไปที่โคเรียโคเรีย ลุกชอ ฟาวครับลูกฟรีคิกของแอตมาดริดนะครับ ถือว่าทดสอบเกมรับนะครับตอนนี้ของทางแมนยู เอาแล้วครับลูกฟรีคิกของแอตมาดริดนะครับ ทิปเปียเปิดมาแล้วเป็นแม็กโทมิเนียโอ้โหสกัดออกหลังเลยครับลูกเตะมุมของ แอตมาดริดนะครับ โอ้โหโอกาสของบรูโน่สองครั้งดูตัวเลขครับ สองครั้งเป็นสองประตูครับ ลูกเตะมุมครับของแอตมาดริด ทิปเปียเสาแรกติดแดเนียลเจมส์ โคเรียตะวัดเข้ามาที่โคเก้ย้อนมาโคเรียโคเรียไปได้โคเรียยิงลูกนี้โอ้โหติด เด เค อาร์ ครับโอ้ super save แต่บอลยังได้อยู่ครับโมราต้า โมราต้า ไปครับโมราต้าแล้วไหลเรียกเสาแรกแล้วโอ้โหเออาร์ เด เค อาร์ อีกแล้วครับโอ้โหแล้วเป็นสกอตแมนทูมิเนที่เคลียร์ทิ้งออกข้างครับ โอกาสมาเรื่อยๆครับแอตมาดริดโอ้โห ต้องการสองประตูนะครับโทมัสปาเต้ ปาเต้แล้วปั่นติดบล็อกลินเดเลิฟบรูโน่ย้อนมาที่แม็กควายนะครับเฟร็ดให้มาลูกชอ กลับไปที่แม็กควาย กำลังเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับ เป็นแมนยูที่นำแอตมาดริดสองต่อศูนย์นะครับแมตโทเมเน่ วางข้ามมาที่ วานวิส ไม่ทันนะครับ ซาอูครับ มาที่โรดี้ คอสตาให้มาโทมัสปาเต้ ซ้ายคอสตา ย้อนไปครับโทมัสปาเต้ ซาอูเนเกส โทมัสปาเต้ โยกหนีแล้วปาเต้ให้มาคอสตา ตรงกลางครับโคเก้ไม่มีจังหวะยิงครับที่เปียให้โคเก้ติดแมทโทเมเน่ กรีนวูด ย้อนมาวันบิซาก้า กำลังเข้าสู่ช่วง ห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ กำลัง จะเป็นแชมป์อีกสมัยครับของทางแมนยู กรีนวูดครับให้มาเซียล บรูโน่ แฟร์นันเดส ย้อนมาที่แม็กโทมิเน่ ดานิเอลเจมส์ เล่นเวลาแล้วครับแมนยู ชอเปิดให้บรูโน่ล้ำหน้าก่อนนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสกลับเข้าลายไม่ทันนะครับ ทิปเปียครับ วางมาที่โมราต้าโคเก้ ซาโอเนเกส โรดี้โทมัสปาเต้ครับให้โรดี้ ย้อนกลับไปให้ซาโอเนเกสโทมัสปาเต้ ซาโอเนเกส โรดี้ย้อนมาโทมัสปาเต้ คอสตาให้โรดี้นะครับ โทมัสปาเต้ ปาเต้ผ่านแล้วโคเรียเข้าในแล้วซาอุเนเกสลินเดเลิฟทำได้ดีเลยครับเมื่อสักครู่นี้ ดักได้ครับแล้วแมนยู สวนนะครับเฟร็ดทางขวากรีนวูด เฟรดให้มา กรีนวูด กรีนวูด ไปได้ครับหลอกกับโรดี้ย้อนมาที่วันบิสซากา สุดท้ายบอลโดนโทมัสปาเตออกข้างครับลูกทุ่มของแมนยู สามนาทีครบแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าผู้ตัดสิน จะเป่าตอนไหนนะครับ แล้วก็เป่าจบเกมครับ เป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองประตูที่ได้มาจากบรูโน่ เฟร์นันเดสทั้งสองประตูครับนาทีที่สิบห้าจากลูกจุดโทษแล้วก็นาทีที่สี่สิบแปดครึ่งหลังนะครับ ทำให้แมนยู เป็นแชมป์อีกสมัยนะครับถ้าได้แชมป์จริงก็เป็นสมัยที่สี่นะครับ และแอตมาดริดก็ยังอาถรรพ์ต่อไปครับเข้าชิง แล้วก็ ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมติดตามกันนะครับ ท่านใดอยากรับชมคู่ไหนก็ คอมเมนต์กันมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ อยากดูคู่ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับสามารถติดชมกันได้เนาะโอเคลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ